ดีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรายังอยู่กับพี่สันคนโคกกระแสทองคำวันนี้ผมจะสอนพี่สันเปลี่ยนบัวผานนะแล้วก็คือเราจะทำจากผาน6ให้กลายเป็นผาน5โดยการที่เราจะใส่บัวเนี่ย หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องใบผานแตกนะครับลูกอัดแตกก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันแล้วก็ที่ทุกคนต้องรู้คือวิธีการถอดนะไม่ว่าจะเป็นผานค่ายไหนมันถอดเหมือนกันหมด
อืม
เขาจะทำมาเหมือนกันหมดเลยวิธีเดียวกันหมดเลย
อืม
ผาน6กับผาน5มันต่างกันยังไง
อืม อืม อืม
คือใบผานยิ่งน้อยมันยิ่งไถลง
อืม
ถ้าใบผานยิ่งเยอะแสดงว่ามันยิ่งชิด
อืม
มันยิ่งไถไม่ลงถ้าเกิดดินแข็งแต่ว่าสิ่งที่มันจะได้คือดินมันจะร่วน
อืม อืม
ดินมันจะร่วนกว่า
อืม
นั่นแหละ ในวันนี้พี่สันนึกไงถึงได้เปลี่ยนเป็นผาน6ผาน5
ก็อยากลองเพราะว่าผานหกมีเยอะแยะ แล้วก็เห็นคนเขาพูดบอกว่าผานห้าจะเข้าดีกว่า
ใช่เข้าดีกว่า
อาจจะช้ากว่านิดนึงตามจริงมันเยอะนะ ห่างของ
ลูกอัดมันยาวขึ้น
อืม
แต่ความกว้างมันเท่าเดิม
ใบหน้ากับใบหลังคือเท่ากันแต่ว่าจะขยับมานิดนึง
ใช่เท่ากัน แค่ขยับระยะ
อืมนั่นแหละคือ ในส่วนตัวผมว่าใบมันห่างขึ้นมันอาจจะลงดีกว่าเดิมนิดนึงครับ
ใช่ลงดีกว่าแต่สิ่งที่ตามมาคือมันจะหนักรถกว่า
หนักใช่ไหม
อันนี้ต้องรู้เลย
เออเพราะบางคนบอกว่าผานยิ่งน้อยอาจจะเบากว่าเพราะว่าบางคนบอกว่าผานห้ามันคือรุ่น3436
มันไม่ใช่ดิมันอยู่ที่ใบผานถ้าเป็นผาน5รุ่น3436ใบผานมันจะแค่22นิ้ว
อืม อืม ครับ อืม
โครงผานมันไม่ได้ยาวขนาดนี้นะสมมุติว่าเป็นผาน5เหมือนกันของพวก3436อ่ะ3436มันจะสั้นกว่าประมาณนี้
ครับ อ๋อครับ
มันก็เบาๆรถในของมันดิคือผานมันต้องเหมาะกับแรงม้าของรถด้วยแต่ถ้าเป็นแรงม้า45
ครับ อืม
50แรงแล้วใส่ผานมา24ทำเป็นผาน5เดี๋ยวมันจะหนักรถขึ้น
อืม
เพราะว่ามันจะกินดีกว่าไง
อืม
สมมุติว่าที่ดินแข็งอ่ะไอเนี่ยกินไปแค่นี้แต่ถ้าพอเจอผาน5มันจะกินขนาดนี้
ครับ โอ้โห
แล้วก็ที่หญ้ารกมันจะไถลงกว่า
อืม
ส่วนความละเอียดของดินอ่ะมันสู้ผาน6ไม่ได้
อ๋อ
นั่นแหละลูกอัดเดิมนะเดี๋ยววัดดูว่าเท่าไหร่กี่นิ้ว วัดนี่ก็ได้11นิ้ว
อืม
มาดูลูกอัดที่เราจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยว13นิ้ว ก็คือต่อไป2นิ้ว เนี่ยไม่ว่าใครที่ทำแบบ3436ถ้าอยากจะได้ผาน5เป็นผาน4หรือว่าผาน6เป็นผาน 5ก็ต่อไปประมาณ2นิ้ว
สองนิ้วข้างล่าง อืม อืม
มันจะได้ระยะเท่ากันหมด
อืม
นี่ส่วนรถใหญ่นะครับมันมีจำหน่ายทั้งผาน6และผาน7แล้วแต่คนจะชอบเลยแต่ถ้าใครที่มี CMC ผาน7อยากจะทำเป็นผาน6ก็ต่อเข้าไป2นิ้วโดยประมาณครับ
อืม
มาถึงวิธีถอด นี่อันดับแรกทุกคน มาถอดน็อตตรงนี้ นะครับมันจะมีตุ๊กตาซ้ายขวาถอดตรงนี้2ตัว แล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้2ตัว ของบางค่ายก็จะมี4ตัว แล้วก็ออกมาเลย นี่ แล้วผานทุกคนต้องรู้ว่าเวลาเปลี่ยนได้อะมันจะเปลี่ยนจากข้างขวาเราไม่สามารถถอดจากข้างซ้ายได้แต่บางรุ่นก็ทำได้แต่ส่วนมากเขาจะถอดจากข้างขวาก็คือข้างขวามาดูตรงนี้ นี่เมื่อเราถอดแบบนี้หมดแล้วสิ่งที่ทุกคนต้องรู้คือเราต้องคลายตัวนี้ก่อนพี่สัน
อืมครับ
ถ้าเราไม่คลายเดี๋ยวพอเรายกขึ้นอ่ะมันจะไม่มีตัวจับมันจะแกว่งได้มันจะหมุนได้
อ๋อครับอืม
เราจะถอดผานออกได้อะเราต้องถอดน็อตตัวนี้ออกเพราะว่าข้างในมันจะมีน็อตมีปิ้นล็อกมีลูกปืน
อืม
เนี่ยแหละเราต้องมาคลายตัวนี้ มีปัจจัยถอดป่ะ
ตีได้ไหมเนี่ย
ได้เอานิ้วผมเป็นสกัดป่ะ
อักตรงเนี้ยต่อเดี๋ยว
เอาเลยนิ้วผมมันแข็งแล้วนะ
ฝันโรงพยาบาลไง
โอ้ยตีเลยเหรอไม่มีใช่ไหม
ตีเลย
นี่เมื่อเราถอดมาแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นฝาครอบเดี๋ยวเราก็คลายน็อตนี่แหละ เอาละครับเมื่อเราถอดสลักออกแล้วนะครับเราก็ตีน็อตออกได้เลย เนี่ย จากนั้นก็ยกลิฟต์ยกลิฟต์ยกจานยกอะไรก็เรียกภาษากลาง
ยกหาง
ยกหาง
ยกขึ้นได้ใช่ไหม
<laughs> ยกขึ้นเลย นี่แหละแนวทางสำหรับใครที่จะแปลงผาน6เป็นผาน5นะครับ ใช้ลูกอัด13นิ้วครึ่งนะครับซึ่งลูกอัดเดิมมันจะเป็น11นิ้วส่วนมากของ CMT รถใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละ11นิ้วนะครับถ้าใครอยากจะลดจากผาน7เป็นผาน6หรือผาน6เป็นผาน5ก็ใส่ลูกอัด13นิ้วครึ่งเข้าไปนะครับ เนี่ยทุกครั้งก็ทำงานกลางดินนะต้องมีไอเนี่ยรองแล้วก็มีผ้าไว้เช็ด เอาออกมา นี่ทุกค่ายจะเหมือนกันหมดมันจะเป็นแบบเนี้ยตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาคานมันจะมีลูกปืน2ตัวแล้วก็ฝั่งนี้มันจะมีซีลเนี่ย
อืม
คือถ้าซีลนี้รั่วน้ำเข้าลูกปืนอาจจะแตกแต่ถ้าลูกซีลไม่รั่วก็ไม่เป็นไร
อืม
ที่สำคัญคืออัดเจลบีให้บ่อยอยากให้มันแห้งแล้วตัวนี้มันจะทวนเกลียวนะ
อืม
ตีเข้าคือออกตีออกคือเข้า
อ๋อเกี่ยวสวน
มันจะเป็นเกลียวสวนเพราะว่า ฝาน่ะมันจะหมุนไปนู่นไงพอยิ่งหมุนมันจะยิ่งแน่น
อืม อืม
ถ้าเราซ่อมเป็นนี่เราลดรายจ่ายเยอะเลยนี่รู้ไหมถ้าไปจ้างซ่อมอ่ะให้เขาเปลี่ยนเนี่ยอย่างน้อยต้องมีประมาณสัก1,000อ่ะ
โอ้โห
ค่าจ้างอ่ะ
โหดมาก
เพราะมันเหนื่อยไงเวลาซ่อมอ่ะเห็นไหม
<laughs> ครับครับ
ออกฝั่งนี้ แล้วตอนสันตีเข้าตีกับอะไร
สกัด
มีปะ
นี่แหละสกัดอันเล็กๆนี่แหละ
อ๋ออันนี้นี่คือสกัดนะครับนี่คือสกัดด้วย
ครับ <laughs>
โอ้ย
สกัดดาวรุ่ง ผมถอดเวทพี่โอมก็บอกว่าไม่ต้องถอดใช่ไหมพี่โอม
ไม่ต้องถอด
โอ้โหเสียหัวเลย
เพราะว่าเวทมันจะติดอันนี้ไง
เออเออ
มันไม่ติดอะไรเลยมันยกขึ้น
ถอดเพื่ออะไรพี่สันเนี่ย
แล้วจากนั้นก็ เอาออกมาเลยครับทีละอันแหวนรอง
อื ม
เอาใบผานออกก็เนี่ยตัวที่เราจะเปลี่ยนใช่ไหมก็คือ
อืม
ลูกอัดอันนี้ นี่ลูกอัดเดิม
อ่า
11 นิ้ว
ไหนลองวัด
ส่วนลูกอัดที่เราจะทำเป็นผาน 5อันนี้มัน13
โอ้เยอะเยอะเยอะ
นิ้วครึ่ง
ครับ
นี่แหละไม่ว่า
โอ้เดี๋ยวเขาเขียน13 นิ้วครึ่ง
จะเป็นของ CMT ของรถใหญ่ก็เหมือนกันถ้าทำอยากทำเป็นผาน
กว้าง
6ของ CMT จะเป็นผาน 7ถ้าอยากทำเป็นผาน6ก็หาลูกอัด13
เยอะเหมือนกันนะ
นิ้วครึ่ง ของรถเล็กรถอะไรก็เหมือนกันจะใช้ลูกอัด13 นิ้วครึ่งแต่ถ้าเราไปซื้อเราแค่บอกยี่ห้อว่าเราจะเอามาใส่รุ่นไหนเพราะว่าแกนตัวนี้มันจะไม่เท่ากัน
อืม
ของ CMT จะใหญ่ของตาช้างของค่ายอื่นอาจจะเล็กต้องให้มันตรงรุ่นแต่ว่าก็ประมาณ13 นิ้วครึ่งนี่แหละ เป็นแนวทางทุกคนเดี๋ยวผมจะกลับไปจัด C7 ของผมด้วยผมจะทำเป็นผาน5ด้วย
ตอนนี้ใช้หก
6เนี่ย
ครับ
รอสปอนเซอร์ใบจานอยู่
อาบิน
ของใครก็ได้ครับ
<laughs>
ของใครก็ได้ผมจะเปลี่ยนของ C7 แล้ว
อืม
รอสปอนเซอร์ด่วนๆ ตั้ง นี่ครับแค่นี้นะเหลือไว้ลูกหนึ่งนะครับลูกสุดท้ายเราไม่ต้องถอดใส่ ปุ๊บ
อ่านเยอะเลยนะ
จากนั้นใส่ตุ๊กตาคาน แล้วก็ใส่ปิ้นล็อก นะครับต่อไปใส่ฝาครอบ ครับแล้วก็หันตุ๊กตาด้านนี้ขึ้น นี่ จากนี้ต้องใช้ความแม่นของคนขับนะครับ ว่าจะถอยครั้งเดียวเป๊ะเปล่า ตรงเลยอ่ะได้เดี๋ยวค่อยงัด ทุกคนจะเห็นว่าระยะห่างนะห่างกว่าเดิมเยอะเลยทุกคน ซึ่งแน่นอนนะเราเจอที่รกมันจะไถลงกว่าแน่นอนครับ นี่ครับแล้วก็ใส่น็อตขันให้แน่น หลังจากนั้นนะครับเราก็มาจัดตัวกวาดดินเราต้องเอาออก1อันนะเพราะว่าจากผาน6เป็นผาน5ครับ ซึ่งเราจะขยับแค่1 2 3ตัวนะครับส่วนตัวหลังกับตัวหน้ามันจะอยู่เท่าเดิมก็แสดงว่าใบผานมันก็ได้ระดับเดิมคือใบแรกกับใบสุดท้ายมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับแค่ลูกที่2 3 4มันห่างขึ้นแค่นั้นเอง เอาละครับทุกคนนี่เราก็เปลี่ยนจากผาน6เป็นผาน5เสร็จแล้วนะครับความกว้างใบแรกกับใบสุดท้ายมันจะอยู่เท่าเดิมแค่ระยะห่างมันห่างกว่าห่างมาจากของเดิม11 นิ้วใส่ลูกอัด13 นิ้วครึ่งก็ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับทุกรุ่นทุกค่ายจะใส่เหมือนกันหมดแต่ก็แล้วแต่แกนว่าของใครเล็กของใครใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลองไถกันดูว่า ผาน5จะกินดีกว่าผาน6หรือเปล่ากินดีกว่าแน่นอนแหละแต่ว่ามันจะหนักรถแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่จะเปลี่ยนใบผานแตกลูกอัดเปลี่ยนลูกอัดทำให้จากผาน6เป็นผาน5นะครับก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์ทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ